เออดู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 
เดี๋ยวผมจำแป๊บนึงนะ
ชนกันเองละ
มา คิดได้ละ
เฮ้ยมันคัดออฟกู
จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ได้ก็สร้างใหม่อ่ะ เขาเล่นเท่าไหร่วะพี่ดูดิ
เออ เดี๋ยวละ เลยรถกูจะพังด้วย
300 คน
ไปดีกว่า ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันไม่เอาแล้ววะ ไปตามมันไป
โอ้ยสามครั้งไม่ได้สักที
เออ
เอ้ย กูใส่รหัสอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วผมไปขโมยรถมันมานะตอนแรกผมขอโทษด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ตะกี้ ตะกี้มอร์แกนน่าใส่รหัสเหมือนซื้อมอร์แกนทุกรหัสเลย
เรือนเจอเรือนเรือนเจอเรือน
นครนะ
เรือนเจอเรือนในวันนี้
นครดาราไหมละมึง
ไม่ใช่มันต่อยกันไม่ได้เฉยๆนะมันต้องเวลกูต้องเวล19ก่อนนะถึงต่อยได้เวยเอ้ย
รหัสมาใส่ได้กี่ตัววะพี่
หกหก
หกใช่ป่ะ เคก็หก
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
หนึ่งละไม่ผ่านว่ะ เฮ้ยเหี้ย
ช่วยด้วย
ผมไม่มีตัวหนังสือเอาผมแต่รหัส
ช่วยด้วยเอา ฮ่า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  อย่ารถมันก็พังอย่ารถมันก็พัง
โอ้ ชิบหายและไง ฮ่า
เอารถป๊อปบัฟแม่งเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ๊ะ ลืมรหัสทำไงดี
มันไปไหนวะน่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเตะกูอีก โหลพี่
มีเรื่องอยู่มีเรื่องอยู่ตรงเหมืองตรงเหมืองมา
ลืมรหัสทำไงดีครับ
มึงจะเป็นรู้ไหม เฮ้ยกูเกือบโดนขโมย กลัวแล้วพี่ผมกลัวแล้วพี่ผมกลัวแล้ว
ไม่มีรูปรีเจนด้วยประเด็นอ่ะ
ผมกลัวแล้วพี่ผมกลัวแล้ว
เฮ้ย จะข้างเอาแล้วนะทีเนี้ย
ผมกลัวแล้วพี่
ข้างแล้วโอ้ย
ผมกลัวพวกพี่แล้ว
หายแล้ว
ล็อกรถกัน ผมกลัวแล้วพี่ผมกลัวพวกพี่แล้ว
สั่งไม่ก็ได้
ไอ้
หาวิธีเข้าก่อนแป๊บแป๊บ
เหี้ยมันซ่อมรถนะ อะไรไม่ได้ตั้งใจนะมันตัดหน้าเองนะ
1 2 3 4 5 6มันก็ง่ายไป ไม่น่าจะได้ใส่ 1 2 3 4 5รหัสที่อะไรวะ
ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย มันไม่ช่วยกูเลย ไปละ เบื่อไอ้พวกนี้ละไปดีกว่า
นั่นคือ
มีเบอร์ก็บอกเลยไปไหนแล้วล่ะ <laughs> เอามันยังอยู่ที่เดิม <laughs> ค่อยๆคุยกันก็ได้พี่ ใจเย็นใจเย็น <laughs> มันจะกระทืบกู
โอเคครับ สร้างรหัสใหม่ดีรออะไร <laughs> เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าขำแห้งเลยกู
รอดไปเหมืองดีกว่าปะ ปึ๊บ <laughs>
เฮ้ยหามึง
งานไม่ทำทำอย่างเดียว
แล้วของโคตรเยอะ
โอ้
โอ้ อยู่ไหนกันนะ โหลครับ
ร้านขายรถร้านขายรถ
มาตรงนี้หน่อยดิตรงอะไรวะตรงเหมือง
ไม่พบชื่อจิมมี่
โอ้โหโอเคครับ
<laughs> ช่วยกูด้วย
อ๋อสมั
มาช่วยหน่อยดิ
ครก่อนแล้วค่อยมากรอก โอ้ยนอกูก็เหลือใจแท้
มันหนีกูแล้วอ่ะ ตามมันไปก่อน
มันจะเอียได้ไหมวะพี่ถ้าเราลืมรหัสอะ
ฮ่าฮ่า รถกูแรงกว่าเยอะ
โอ้รถยางเต่ารถยางเต่า
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยนู่นแล้วตามมันไป นี่เลื้อนดินักเลื้อนเจอเลื้อน
ว่าแจ็คกินว่า คือว่าเรามากกูได้ชื่อ
โอ้พี่ชาย
เรื่องมันเป็นเก่ง
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวไม่คุยกับมันไปดีกว่า
ก่อนดารา อยู่ที่ไหนจะมีแต่ซูเปอร์สตาร์
จบจบจบ